สวัสดีครับผม บอกกันคือเก่าครับนี่เดี๋ยวคลิปนี้ก็อยู่กับรถไถฟอร์ดครับนี่ โอ้ เสียงแน่นครับพี่น้อง เสียงแน่นอัดเต็มใบมีดเลยครับพี่น้องเอ้ย โอ้ เงือดหลายครับพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ เจอกับเพิ่นผู้ใบแต่เช้าเลยครับมื้อนี้ เสียงกันแน่นๆครับมื้อนี้ อัดเต็มใบมีด มีแต่งานดันครับมื้อนี้ มองนี้ คุณพ่อเพิ่นสิ เฮ็ดคอกงัวนะครับพี่น้องนี่ เพิ่น สิดันเฮ็ดคอกงัวครับนี่ ต้องเฮ็ดสูงกว่าไร่นาครับนี่ต้องระดับให้มันสูงกว่าไร่นาครับนี่สั่นบ่ได้ครับน้ำท่วมครับพี่น้อง โอ้ ฟังพ่อใหญ่ใบอย่างเดียวเลยมื้อนี้ เหยียบเป็นเหยียบครับ อัดเลยอัดเลย โอ้เวลาถอยต้องค่อยๆครับเพราะว่ามันมีฮอยรถเกี่ยวครับ เพราะว่ากำลังเปิดหน้าแรกครับนี่ เดี๋ยวคันใดคล้องแรกคล้องสองไปแล้วครับบ่ยากหรอกครับพี่น้อง แต่ว่าคล้องแรกก็สิยากในจักหน่อยครับมันมีฮอยรถเกี่ยวครับพี่น้อง โอ้ อัดมาแบบเสียง แน่นเลยครับพี่น้องเอ้ย แต่ว่าใบมีด คันนี้ก็สิม้วนสิม้วนดินดีอยู่ครับพี่น้องเอ้ย คือมีต่อ ต่อ โอ้ย เป็นไงใบเห็นต่ออีกแล้วครับพี่น้องเอ้ย โอ้ย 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 โอ้ โอ้ โอ้ออกแล้วออกแล้ว โอ้ต่อใหญ่ครับพี่น้องเอ้ยโอ้ ออกแล้วออกแล้ว โอ้ ต่อไม่ขย้อมบ่ ออกแล้วออกแล้วนี่ เรียบร้อยครับพี่น้องเอ้ย โอ้ต่อใหญ่ครับต่อไม่ขย้อมเลยตัวนี้โอ้ ออกแล้วครับออกแล้ว เรียบร้อยโอ้ โอ้ เจอต่อครับเจอต่อ โอ้เออมันแหลมมันแหลมมันแหลม เอ้ย ซ้ำเสียมแล้วครับต่อซ้ำนี่ ยังบ่ถือกันนี่นะครับต่อเพิ่นนี่
วันนี้บ่ถือกันหมู่กับต่อมันเฟื่องหลาย
เห็นบ่ได้นะครับพี่น้องนี่ เพิ่นบ่ถือกันตัวกับต่อครับนี่ เอ้ย ถือใจอาจารย์ใบเพิ่นยังล่ะครับนี่ อยากให้มันมีหลายกว่านี้ครับท่านต่อนี่ ซ้ำเสียมครับซ้ำนี่ โอ้ย <laughs> ได้หามแล้วครับ เอ้ย โอ้ยสิเต็มไว้อยู่แล้วเว้ยมื้อนี้
บ่แม่นคูโบต้าคือกันครับ
วายตอนนี้กำลังได้ นี่ล่ะ เอ้ย เสียงก็ฮู้สึกว่าสิแน่นกว่าเก่าเนาะ
แม่นแม่น
แต่ว่าควันก็อยากหลายแหน่จักหน่อยแต่ว่าก็ถือว่าธรรมดาครับควันส่ำนี้ อาจารย์เพิ่นบอกว่ามีควันแฮ่งดีครับ ถือว่าเป็นเรื่องปกติครับส่ำนี้ควัน โอ้เพิ่นเติมลมมาใหม่เพิ่นบ่ค่อยฟรีเลยเนาะ
บ่บ่บ่
บางหั้นมันอยากดึงๆๆๆๆอีหลีล่ะ
บางอย่างมันก็แน่นกว่ากันนะ
บัดนี้ แม่นครับ การดันการหยังมันก็ดีเนาะเพราะว่ามันมีเบสถ่วงล้อนะครับคันนี้ อาจารย์เพิ่นได้ใส่มาให้เรียบร้อยครับนี่ ใส่เบสถ่วงล้อใส่ ข้างหลังสองก้อนโอ้คือคือก้อนเดียวว่าอาจารย์มันใส่ให้
สองสอง
สองก้อนเนาะ น้ำหนักมันก็สิ หนักตืมกันมาอีกครับพี่น้อง ล้อนี่บ่มีฟรีเล่นครับ น่ะ พญานายสั่งนี่แหละครับพี่น้อง ลง หางหลายรอบบ่ได้ครับอย่ามันลม แต่ว่าก็โอ้ย บ่น่าสิล่มแล้วครับผมว่า มันหน้าโคกครับแถวนี้หน้าโคกหน้าโน่นครับพี่น้อง บ่ต้องย้านลมย้านหยังครับ ดันได้เต็มที่ครับพี่น้อง อัดเลยมื้อนี้ บ่ต้องย้านลมครับ เพราะว่าหน้ามันหน้านู่นครับแถวนี้หน้าโคกครับ บ่ได้คือ คลิปว่างหันได้เฮ็ดคลิปว่างหันนี่ หน้าห้วยหน้าห้องบ่ได้ครับพี่น้อง เพราะว่าน้ำมันหึมอยู่ตลอดครับแต่ว่าตัวนี้ บ่น่าสิมีปัญหาครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ละตัวนี้ บ่มีลมครับ รับประกันได้เลย โอ้ย โอ้ยเป็นผู้ใบนี่ฉลาดเลยครับ การทำงานของเพิ่นใบกับใบแต่ปากครับเพิ่นนี่ อย่างอื่นบ่ใบครับ บ่ว่าสิเป็นงานซ่อมงานไถ ครับกับเก่งครับเพิ่นนี่ รู้สึกว่าสิ โอเคครับผ่าน เพราะว่าเพิ่นขับรถมาตั้งแต่น้อยครับ เพิ่นก็บ่ได้ไปเรียนไปหยังมาดอกครับแต่ว่าใช้ประสบการณ์ครับพี่น้อง สิเป็นรถแทรกเตอร์ใหญ่รถแมคโครรถหยังเราก็เคยขับเคยซ่อมมาเบิดเพิ่นนี่ บ่ว่าสิเป็นบักอะโลโปข่าวของหอกระจายข่าวอยู่เรือนผู้ใหญ่เราก็ซ่อมได้ครับเพิ่นนี่ เครื่องสอกเครื่องเสียงเครื่องใช้ไฟฟ้าเราซ่อมเป็นเบิดตัวครับเพิ่นนี่ โอ้ยผมยอมเลย เราก็ใช้ประสบการณ์ล้วนๆนี่ล่ะครับพี่น้องเอ้ย แต่ว่าของมักเพิ่นที่สุดก็คือรถฟอร์ดครับ ฟอร์ดนี่เพิ่นมักอีหลีครับพี่น้อง เชื่อบ่ว่า เพิ่นนำฮอยนี่ นำฮอยรถนี่เพิ่นรู้เพิ่นรู้ฮอยรถเด้ครับ ถ้ามื้อใดลอย เอาลอยเอารถไปไถกับพ่อใหญ่นายเพิ่นรู้เลยครับปั่นจักรยานนำเลย ปั่นจักรยานนำเลยตัวครับเพิ่นนี่ นี่ความฉลาดของเพิ่นครับดันดินออกมาครับเพิ่นสิกวาดออกมาเลยเพราะว่า อ่ามุมนั้นมันสิเป็นมุมแคบครับพี่น้อง มุมแคบ เราก็สิดันกวาดออกมาซะก่อนครับนี่ เราจังสิค่อยดันมายาวๆอัดเข้ามุมพี่เลยมันเต็มไปเลย เพราะว่ามุมนี่เป็นมุมแคบแล้วก็สูงนำครับพี่น้อง ระวังเงาดูเด้ โอเคเลย จวดจาดฟาดยาวไปเลยเฮามื้อนี้ โอละนอก็บ่ต้องมีครับมื้อนี้ หันเจ้ายาวลูกเดียวเลยครับพี่น้องเอ้ย เล่นกับอาจารย์ใบเฮามาเออ ระวังบักนัดคุณพ่อเพิ่น ต้นบักนัดเพิ่นสิออกนำเลยน่ะ อือ กวดเป็นหนาไปเลยครับ อือ กวด อือ ได้ทั้งสองอย่างเลยครับนี่ ปราบหน้า หาบปึ๊ดเลยครับบัดนี้สิได้คุณพ่อเพิ่นก็สิได้ให้หน้างามกว่าเก่าครับบัดนี้ งามใส่กันเลยครับบัดนี้บ่มีนูนบ่มีหยังเลยครับบัดนี้ สโลปใส่กันเบิดเลยครับพี่น้องเหลืออีกอยู่หน้าหนึ่งนี่นะครับเดี๋ยวสิ ดันออกให้เบิดไปเลย เอ้ย มาเลยครับยาวๆมาเลย ปึ๊บ เรียบร้อยครับพี่น้อง นี่ ดินอยู่ในบริเวณนี้ครับ ใกล้ เกียบสิเต็มหมดแล้วครับพี่น้องนี่ อัดมาเรื่อยๆครับ โอ้ เสียงแน่นแห้งครับพี่น้องเอ้ย คำล่ามแต่เช้าเลยครับมื้อนี้ อือ อัดเข้าไป เออ โหหลายครับพี่น้องเอ้ย บางอันนี้ก็เจอตอใหญ่ครับ ตอไม้ขะย่อมครับนี่ ตั้งโจโคอยู่เลยครับพี่น้อง เพิ่นผู้ใบถือใจบันยังเลยครับ มาเลยครับมาเลย โอ้ นี่ล่ะครับเที่ยวหนึ่งก็สิได้อยู่ประมาณนี้แหละครับนี่ การเบิ่งแบบเผินๆก็ว่าแม่นได้เที่ยวละตันละครับพี่น้อง เออ ปึ๊บเรียบร้อย <laughs> เออ สายโหดอำเภอวังหินครับนี่ โอ้ยแสบหูเลยครับพี่น้องเอ้ย ขี้หูฟองดงๆเลยครับพี่น้อง พอดีใบ เฮ้ยจัดให้ยางคักเลยมื้อนี้ เออ โอ้ย บัดที่เพิ่นน่ะเอาอันซาเบ้าใส่หูไว้ เพิ่นมาเหยียบใส่หมู่มานี่อุ้ยเสียงพี่น้องเอ้ย บัดที่เพิ่นละฟังเพลงเสย มื้อนี้เพิ่นได้ฟังเพลงไปนำเด้อครับพี่น้องเอ้ย เออ โอ้ คุณพ่อเพิ่นได้ สั่งเอามุมออกนำตัวนี่ มุมนี่ก็เป็นมุมแคบอีกมุมหนึ่งครับพี่น้อง แต่ว่าบ่ใช่ปัญหาครับสำหรับเพิ่นผู้ใบ โอ้ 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 จวดเถอะวะ โอ้ คุณพ่อเพิ่นได้เอาเออล้มรถบ่ล่ะ โอ้ ระวังหาไม้สะแบงเด้อ โอ้ นะ โอ้ โห เออเออ เออ โอ้ มีแต่ไม้ใหญ่ครับพี่น้องเอ้ย มันมีแต่ห้อยรถเจียวนำแน่ครับเนี่ยกอมันสี เดี๋ยวได้เปิดข้องแรกนี่ก็บ่ยากหรอกครับนี่ มันยากแต่ข้องแรกแล้วดิ เออ โอ้ มุมแคบครับมุมแคบครับพี่น้อง เออ เออ มุมแคบครับ ก็ต้องระวังแหน่จักหน่อยครับเพราะว่ามันบ่มีจังหวะอวยรถเลยครับนี่ มันมีแต่ไม้ครับ ไม้ยูงเนโอ้ไม้ดูกับไม้สะแบงครับอยู่นี่ เออ เออ ถ้าไผได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นี่เด้อครับเด้อ เดี๋ยวคลิปนี้ขออนุญาตจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ก่อนครับสวัสดีครับผม